ก็จะทำทำเสร็จแล้วเสร็จพิธีแล้วเราก็จะทำลายบล็อกนะครับชัดเจนนะครับ
อันนี้ไกลๆปูได้หรอ
เอาว่าทำไมทำไม
ไอ้ไพ่ไอ้ไพ่ยกยกแงนใส่ให้ผมนะครับ
อ่าดูชัดๆเลยดูยกขึ้นไปให้ดูชัดๆเลยเอาครับมาเอาเลยเลยครับ
นี่ครับ
ทำลายบล็อกชัดเจนนะครับทำลายบล็อกชัดเจนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ครับพระหลวงปู่นะครับ
อ่านวิดีโอให้หน่อยนะนี่ได้ทำลายบล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเหรียญเอ่อกฐินรุ่นแรกนะครับเหรียญ8เหลี่ยมนะครับชัดเจนนะครับชัดเจนทำลายบล็อกเรียบร้อยไม่สามารถนำไปปั๊มได้อีกนะครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ